ทุกคนดื่มชากันหรือยังคะ เพิ่งใส่น้ำร้อนนะคะ อันนี้แก้วแรก ทุกคนคะครูบอกเรานะคะว่าชา1ซองเนี้ยค่ะสามารถชงได้2แก้วนี้นะคะชงได้2แก้วเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสมุนไพรนะคะมันจะมีสมุนไพรเปลือกแข็งสมุนไพรที่ต้องการความร้อนสูงมากๆหรือบางอันก็จะเป็นสมุนไพรที่ออกง่ายออกกลิ่นออกสีง่ายเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ1ซองชงได้2แก้วนะ1ซองอย่าทิ้งนะคะแต่บางคนชง3แก้วได้เลยเอาที่สะดวกและสบายใจนะคะทุกคนคะกินได้เลยนะที่ทุกคนเห็นเป็นแบบว่า เม็ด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 หรือว่าเห็นเป็นแบบว่าผงผงไม่ต้องกลัวนะคะมันคือการนำสมุนไพรไปบดละเอียดเหมือนการที่เราเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั่นแหละค่ะมันก็จะเป็นผงเป็นความละเอียดมันไม่ใช่สารสกัดเพราะฉะนั้นมันไม่อันตรายนะจ๊ะมันเป็นสมุนไพรที่เรานำไปบด ถ้าเกิดว่าเราไม่บดเราก็เคี้ยวกลืนโอเคไหมแต่ครูไม่อยากให้ทุกคนเคี้ยวกลืนก็เลยบดให้นะคะ เข้าใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยนะมีผงมี นู่นนี่นั่นไม่ต้องกลัวค่ะบางคนกลัวทุกคนเวลามันเป็นผงอยู่ใต้แก้วนะคะเราสามารถเติมน้ำร้อนหรือเติมอะไรเพื่อให้ผงนั้นน่ะมันก็จะออกกลิ่นออกรสออกอะไรมาอีกนะเพราะผงนั้นไม่ใช่มาจากการสกัดนะคะผงนั้นมาจากการบดละเอียด อ่ะนี่แก้วแรกเดี๋ยวยังไม่กินนะคะเพราะว่ายังร้อนอยู่โอเคแช่เอาไว้สักนิดนึงมันจะได้2แก้วเดี๋ยวเรามาดูแก้วที่2กันด้วยนะว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะอันนี้มันจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้
กินกาแฟ
เติมค่ะแอดมินเติมอีก1แก้วค่ะเพื่อจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าแก้วที่2จะเป็นสีอะไรทีนี้ทุกคนมาดูแก้วที่2กัน
นะฮะ
เห็นไหมแก้วที่2จะออกสีเขียวก่อนเลยก็คือ แน่ใบเตยนะคะอุ้ยต้องตรงนี้นี่ต้องตรงเสื้อดำถึงจะเห็นนะคะว่ามันจะเป็นสีเขียวค่ะก็คือใบเตยเนี่ยมันไม่อ่อนและแข็งนะทุกคนมันจะเป็นอะไรที่ถ้าสมมุติว่าความร้อนไม่ถึงใบเตยมันจะไม่ออก ทุกคนเคยเห็นใช่ไหมเวลาเราต้มน้ำใบเตยทำไมเราต้องต้มนานมาก อันนี้แก้วที่2จะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะสีเขียวออกเหลืองทุกคนคะอันนี้นะ มันจะออกสีของ มะตูม เก๊กฮวยใบเตยทุกคนไปสังเกตนะ มะตูมเก๊กฮวยใบเตยมะขามป้อม มะขามป้อมมีงานวิจัยมาแล้วว่ามีวิตามินซีสูงสุด นะคะ เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้คือมะขามป้อมนะจ๊ะทุกคนอ่ะให้ดูนะคะอันนี้แก้วที่2นะแก้วที่2อ่ะคือกระเจี๊ยบกับคำฝอยอะค่ะเขาถูกดูดไปตั้งแต่แก้วแรกแล้วนะคะมันก็กระเจี๊ยบสีแดงคำฝอยสีส้มมันจะถูกดูดมาตอนความร้อนรอบแรกพอรอบที่2อะค่ะมันจะออกสีเหลืองๆอมส้มอมเขียวนะคะเพราะมันจะเป็นสมุนไพรที่ แข็งอะค่ะหรือสมุนไพรที่มันออกยากมันจะมาอยู่แก้วที่2นะจ๊ะเดี๋ยวเรารอแก้วที่2ให้เย็นก่อน นะจ๊ะแก้วที่2นี่จะหอมแบบว่าฝรั่งชอบต่างชาติจะชอบแบบว่าในแนวแก้วที่2ไม่จี๊ดจ๊าดไม่เปรี้ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกหอมๆเบาๆกลิ่นเก๊กฮวยมะตูมใบเตยอย่างงี้ฝรั่งชอบแบบนี้ คนจีนฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบกินชาที่แนวเนี้ย
ครับ
แบบออกกลิ่นน้อยๆออกสีน้อยๆอย่างนี้นะคะแต่ของเราไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีไม่แต่งทุกอย่างเลยนะคะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะแค่นำสมุนไพรมาเข้าไปตรวจสอบว่ามีสารเคมีไหมนะคะทุกชิ้นของเราจะตรวจสอบหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีใบตรวจสอบในแต่ละครั้งนะคะว่ามีสารเคมีไหมมีสารปนเปื้อนไหม แล้วก็เอามาบดเอามาตากเข้ากรรมวิธีนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอามาใส่ซองซองของเราก็จะเป็นซองที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงอันที่แกะแล้วดีกว่านะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะทุกคนเชือกก็ทำมาจากเยื่อใบหม่อนซึ่งมีใบ certificate รับรองนะคะว่าเรานำเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเป็นใบรับรองนะคะว่า แล้วมีใบรับรองนะคะว่าเราอะค่ะ ใช้ซองเป็นเยื่อใบหม่อนจริงนะ